Don't worry. Arf, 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 arf. Nobody puts nothing over on Popeye. Blow me down.
Popeye เป็นการ์ตูนอเมริกันที่มีชื่อเสียงมาก เริ่มปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนแถบหนังสือพิมพ์ชื่อ Thimble Theatre เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตัวละครนี้ถูกสร้างขึ้นโดย เอลซี คริสเลอร์ เซกา ซึ่งเป็นนักเขียนการ์ตูนชื่อดังในยุคนั้น เซกาเกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ที่เมืองเชสเตอร์ รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเริ่มทำงานในวงการการ์ตูนตั้งแต่อายุ สิบแปด และสร้างชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสร้างตัวละคร Popeye ขึ้นมา เซกาเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ตอนยังเด็กเซกาได้แรงบันดาลใจจากแฟรงค์ ล็อกกี้ ฟีเกล อดีตกะลาสีเกษียณจากกองทัพเรือสหรัฐ ที่ได้รับการว่าจ้างจากโรงเหล้าของวีบูธในเมืองเชสเตอร์ รัฐอิลลินอยส์ ให้ทำความสะอาดและรักษาความสงบเรียบร้อย ฟีเกลในอดีตมีชื่อเสียงในการต่อสู้อยู่เสมอ และนี่อาจเป็นเหตุที่ทำให้ดวงตาของเขาผิดรูปไปจากปกติ ฟีเกลมักแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาหลายครั้งจนเป็นตำนานในท้องถิ่น เขามักสูบบุหรี่ไปและชอบพูดด้วยปากเพียงข้างเดียวของเขา และชอบพูดจาอวดใครต่อใครว่าเขาแข็งแรง และยิ่งถ้าได้กินผักโขมด้วยแล้วก็จะทำให้เขาแข็งแกร่งเป็นสองเท่า เซกาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ได้รับฟังเรื่องราวของอดีตกะลาสีเรือผู้นี้ และได้นำมาทำเป็นการ์ตูนอย่างที่ตั้งใจไว้นั่นเอง หนึ่ง ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของ Popeye สอนให้เรากลายเป็นคนที่มีความกล้าและความซื่อสัตย์ สอง การดูแลสุขภาพ การกินผักโขมที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงของ Popeye สอนให้เด็กๆรู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง สาม การต่อสู้กับความอยุติธรรม Popeye เป็นตัวอย่างของการต่อสู้กับความอยุติธรรมและช่วยเหลือผู้อื่น และนี่คือเรื่องราวและข้อคิดดีๆนะครับจากการ์ตูนเรื่อง Popeye ที่เป็นที่รักของเด็กๆทั่วโลก หวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง MyGenY ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ